ฆ่ามัน มันตัวคนเดียวยังกล้ามาแหยมในถิ่นของเรา ฉันเห็นแล้ว มาอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงนั้น รีบยิงมันสิฟะไอ้พวกเวร <laughs> ตัวคงเป็นรูหมดแล้วมั้ง แกน่ะ เข้าไปดูสิ เวนเอ้ย รีบหนีเร็ว แกน่ะ จบสิ้นแล้ว ถ้าเถียวจือกำลังมา ต่อให้แกฆ่าฉันตอนนี้ แกก็หนีไม่พ้นหรอก ไม่ว่าแกจะเป็นใคร ถ้าแกกล้ามีเรื่องกับสมาพันธ์นักบุญ แกซวยแน่ ซวยงั้นเหรอ ความทุกข์ความทรมานในนรก ฉันสัมผัสมันมาแล้ว ความซวยที่แกว่า ฉันก็อยากจะเห็นเหมือนกัน
But you will remember me, remember me for centuries.